ตะอาลาสร้างจากไฟ อยู่ในจำพวกจิน มาลาอิกะฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างจากรัศมี อิบลิสอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเป็นพันปีเนี่ย พอ อัลลอฮ์ตะอาลาให้สุญูดคารวะต่อนบีอาดัมอิบลิสยะโส อัลลอฮ์ตะอาลาให้นบีอาดัมเป็นตัวแทนของอัลลอฮ์ตะอาลาในพื้นดุนยานี้อิบลิสอิจฉา กลายเป็นชาวนรกของอัลลอฮ์ คนเราเนี่ยผมอยากสอนตัวเองนะไม่ใช่สอนพี่น้องนะสอนตัวเองด้วยแล้วก็เตือนผู้ที่รักด้วยว่า เราเนี่ยอ่านดุอากันเยอะนะ กุลนะเอาซุบิร็อบบิลฟะลักมินชัรริมาคอลักวะมินชัรริกอซิกินอิซาวะกับวะมินชัรรินนัฟฟาซาติฟิลอุกดวะมินชัรริฮาซิดินอิซาฮะซัดอายะเนี่ยมีความหมายว่าขอวะมินชัรริ ขอให้เราพ้นจากความชั่วร้ายของผู้อิจฉาเมื่อได้ทำการอิจฉา เห็นไหมเวลาเราก่อนนอนเนี่ยศาสนาให้เรากล่าว ถึงแม้มีจนาบะห์มีหะดัษมียุนุบก็ตาม กล่าวสามกุนยกมือขึ้นมา เป่าไปที่มือ แล้วก็กล่าวสามกุนแล้วก็ลูบไปที่ร่างกายเท่าที่สามารถลูบได้ ทำอย่างนี้สามครั้งเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะคุ้มครองถึงซุโบฮ์ มันมีอยู่คำหนึ่งที่บอกว่า ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากความชั่วร้าย ของผู้อิจฉาเมื่อทำการอิจฉา คราวนี้เราเนี่ยขอดุอาอย่างนี้แหละแต่เราลืมขอดุอาว่าขอให้เราอย่าไปอิจฉาใครเลย ดุอาต้นเนี่ยดีที่สุดเลยมนุษย์ทุกคนเนี่ยถ้าขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาว่า ขออย่าให้ข้าพเจ้าไปอิจฉาใครเลยเราจะมีความสุขมาก มีความสุขหาที่เปรียบไม่ได้ ใครเป็นนายกเราก็ไม่อิจฉาเขา ใครเป็นอิหม่ามเราก็ไม่อิจฉาเขา ใครเป็นคอเตบเราก็ไม่อิจฉาเขาใครซื้อได้ริสกีของอัลลอฮ์เราไม่อิจฉาเขา ใครถูกหวย เราก็ไม่อิจฉาเขา เราต้องขอดุอาเขาด้วยเพราะเงินหวยฮาราม มีอย่างนี้นะมีครูบางคนโทรไปถามว่า เอหวยรัฐบาลเนี่ยฮารามไหมอาจารย์ ฉันบอกฮารามสิอ้าวฉันนึกว่าใต้ดินอย่างเดียวเห็นครูสอนกุรอานบ้านฉันก็ซื้อหวย อ้าวตอนนี้ เราอย่างนี้ดีกว่าเราหลีกเลี่ยง ถามจริงๆเลย ว่าถ้าเราถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสัก50 ล้านเนี่ย เราเอาไหม ฉันยกมือคนแรกเลยเอา50 ล้านเนี่ยถามว่าทำไมเอาล่ะยอมบาป ที่ฉันไม่ซื้อหวยทุกวันเนี่ยฉันกลัวถูก ถ้าถูกทำใจไม่ได้เงินตั้ง50 ล้าน20 ล้านแสนเดียวก็เอาแล้วเพราะงั้นเราก็ตัดไฟแต่ต้นลมก็ไม่ต้องซื้อหวย สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกท่านพี่น้องว่า เวลาทำคุณงามความดีแล้วเนี่ย พยายามที่จะชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากกว่าที่ทำความดีได้เพราะอัลลอฮฺตะอาลาให้ทำแต่เวลาทำความชั่วล่ะ เราทำเองเป็นอาดาบอิหม่ามกอซาลีได้กล่าวอย่างนั้น ไม่ใช่หมายความว่า เวลาทำความชั่วแล้ว อัลลอฮฺตะอาลาให้ทำจะเอาลงนรกได้ยังไงล่ะ นี่ไซนาอุมัรเนี่ยเขาตัดสินอย่างนี้ มีคนคนหนึ่ง มันไปขโมย พอมันขโมยก็โดนสั่งตัดแขน เพราะหลักการอิสลามเนี่ยขโมยต้องตัดแขนแน่ มันก็ย้อนไซนาอุมัรว่า อัลลอฮฺตะอาลาทั้งหมดอัลลอฮฺตะอาลาทรงกำหนด ที่มันขโมยเนี่ยเพราะอัลลอฮฺตะอาลากำหนด ไซนาอุมัรแก้ตัวยังไงรู้ไหม ก็ที่มึงโดนตัดแขนนี่อัลลอฮฺตะอาลาก็กำหนดเช่นเดียวกัน นี่แหละเพราะงั้นจึงอยากจะบอกท่านพี่น้องเวลาทำความดีเนี่ย ก็อย่าลืมขอดุอาต่ออัลลอฮ์อัลลอฮุมมะยามุกัลลิบันกุลูบซับบิตกอนบีอาลาดีนิกนี่แหละจะเป็นสิ่งที่เราได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่ในดุนยาก็เป็นมุมินพอกลับไปสู่อัลลอฮ์ตะอาลาก็เป็นมุมิน เวลาทำความผิดอย่าลืมอัจจาอิบุมินันซัมบิกามันลาซัมบะละ คนที่ทำผิดและสำนึกผิดเนี่ยเหมือนคนที่ไม่มีบาปนี่แหละมันอยู่ในบทความซึ่งท่านพี่น้องจะได้รับจากบรรดาอายะห์ที่ผมได้นำเสนอท่านพี่น้องเพียงส่วนหนึ่งและบรรดาหะดีษแล้วก็ท่านพี่น้องไปอ่านนะแล้วก็เอาสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไปประกอบแล้วจะรู้ว่าอัลลอฮ์ เวลาขณะนี้เนี่ย เรา หวังความเมตตาของอัลลอฮ์ด้วยกลัวอัลลอฮ์ตะอาลาด้วยแต่จำไว้ว่าขณะที่เรารู้ว่าตัวเองจะใกล้จะกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ย ทิ้งทุกอย่างทั้งหมดเลยอัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาอย่างเดียวนั่นเป็นเครื่องหมายของฮุสนุลคอติมะห์ เครื่องหมายของคนที่จะกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ตะอาลาที่มีอีหม่านจริงๆขอดุอาจากอัลลอฮ์ตะอาลาให้ผมและท่านพี่น้องทุกท่านได้มีสุขภาพที่แข็งแรงขอให้รับฮิดายะห์ตอฟิกจากอัลลอฮ์และขอให้ทุกคนได้มีริสกีที่ฮาลาลขอให้ มีความสุข ทั้งครอบครัวและก็ลูกหลานวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ เขาขอแรงให้ดุอาหน่อยนะถ้าเป็นน้องก็อามีนนะอย่าดุอาด้วยเดี๋ยวหลายคน อะลาบะเราะกะติลฟาติฮะห์อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัรเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยอมิดดีนإياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا مولانا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا هما إلا فرجته، ولا غما إلا كشفته، ولا عيبا إلا سترته، ولا غائبا إلا رددته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا ما أنتنا على قضائها يا مولانا يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله.